เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง กกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ
หกสิบห้า ล้านใจ เพื่อดอกไม้ประชาธิปไตยเบ่งบาน
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปออกเสียงประชามตินำกันนะครับ
วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เวลา แปดถึงสิบหกนาฬิกานะเจ้า
ไสว่าสิบ่ทิมกัน เจ็ดสิงหานี้อย่าทิ้งกันนะครับ
มั่นคง กกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชา
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับพบกับรายการ เจ็ด สิงหาประชามติร่วมใจนะครับรายการที่จะพูดคุยทำความเข้าใจเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญการทำประชามติที่กำลังจะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว เจ็ด สิงหาคมนะครับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในรายการวันนี้ก็คือร่างรัฐธรรมนูญกับอนาคตใหม่ประเทศไทยซึ่งแน่นอนว่ามีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมมีแขกรับเชิญที่จะพูดคุยในรายการสองท่านด้วยกันครับท่านแรกอาจารย์ประพันธ์ นัยโกวิทนะครับกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและท่านที่สองคุณศุภชัย ยาวประภาสกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หัวข้อร่างรัฐธรรมนูญกับอนาคตประเทศไทยดูค่อนข้างจะกว้างมากถ้าเราจะเจาะลงไปในรายละเอียดเรื่องที่คนสนใจกันมากๆอย่างเช่นเรื่องการปราบโกงก็ดีเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติก็ดีอาจารย์ประพันธ์จะเริ่มที่เรื่องของปราบโกงก่อนดีไหมครับอาจารย์ครับ
คือในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเราก็มองดูปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตนะ
ครับ ครับ
ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญนะก็คือเรื่องการทุจริต
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ก็ดี หรือว่าทุจริตในการเลือกตั้งก็ดีอันนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเราสามารถที่แก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตในวงราชการและการเลือกตั้งได้เนี่ยประเทศชาติก็จะมีความเจริญนะ
อืม
ฉะนั้นโดยเหตุนี้เนี่ยในรัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงมีกลไกหรือว่ามีร่างในมาตราต่างๆเนี่ยซึ่งแก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตในการปฏิบัติหน้าที่และในการเลือกตั้งนะ
ครับ อืม ครับ
ตั้งแต่การคัดกรองบุคคลที่จะมาสมัครสส
ครับ
นะฮะก็จะมีระบบการคัดกรองซึ่งจะบัญญัติไว้ในมาตรา เก้าสิบแปด เนี่ยนะฮะคือบุคคลซึ่งเคยมีประวัติในการทุจริตต่างๆเนี่ยนะฮะจะไม่สามารถที่จะสมัครเป็นสสได้นะฮะ
ตั้งแต่ประตูขั้นแรกเราก็ตั้งไว้แล้วอืมครับ
ใช่ถูกต้องฮะคือคัดกรองเข้มงวดเลย
ครับ
ที่ว่าคัดกรองเข้มงวดเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการทุจริตเนี่ยถ้ามีคำพิพากษาของศาลตัดสินเป็นถึงที่สุดแล้วเป็นการทุจริตในเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะอย่างเช่น
ครับ
เรื่องการฉ้อโกงประชาชนอย่างนี้นะฮะหรือว่าการค้ายาเสพติดนะ
อืม ครับ
เป็นเจ้ามือบ่อนการพนันรายใหญ่อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยหรือว่ามีการฟอกเงินอะไรทั้งหลายแหล่เหล่านี้เนี่ยผู้ที่กระทำความผิดเหล่านี้เนี่ยและศาลตัดสินแล้วถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
จะไม่สามารถลงสมัครสสได้นะฮะ
อืมครับ
แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยใน ร่างรัฐธรรมนูญนี้ยังบัญญัตินะฮะบทบังคับเข้มงวดด้วยนะฮะ
ครับ
ถ้าปรากฏว่ามีการทุจริตไม่ว่าจะเป็นทุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ก็ดี ทุจริตในการเลือกตั้งก็ดีเนี่ยถ้าศาลตัดสินแล้วเนี่ยนะฮะ ศาลจะสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
อืม ครับ
คือถ้าเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งแล้วเนี่ยจะตัดสิทธิ์ไม่สามารถลงสมัครสสได้ตลอดชีวิตนะแล้วก็จะไม่สามารถที่จะไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองอะไรต่างๆได้ด้วยครับตลอดชีวิตเลยคือจะไม่ให้บุคคลซึ่งมีประวัติทุจริตเนี่ยเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในทางการเมืองเลย
อืมครับ โดยอัตโนมัติอยู่เลยอืม ครับ ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยในยังมีกลไกในหลายเรื่องนะฮะ
ครับ
อย่างเช่น หน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปปชก็ดีนะฮะสตงก็ดีนะฮะกกตก็ดีนะฮะรวมทั้งองค์กรต่างๆอย่างเช่นองค์กรอัยการหรือศาลเนี่ยก็จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง
ครับ
โดยเฉพาะในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเน้นเรื่องความรวดเร็ว
อืม
ทุกองค์กรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการหรือศาลเนี่ยจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรวดเร็ว
ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งที่มีปัญหามากก็คือเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง
อืม
เพราะปีปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
มูลค่ามหาศาล
มหาศาลเป็นหลายแสนล้านนะ
ครับ
ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นี่ก็จะมีการปรับปรุงนะฮะเรื่องระบบการจัดซื้อจัดจ้างมีกลไกป้องกันทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างให้มีประสิทธิภาพนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วในส่วนอื่นๆนี่ก็ยังมีหลายมาตรานะฮะในส่วนของการแก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตในวงราชการและในการเลือกตั้งเนี่ยนะแม้กระทั่ง
อืม ครับ ถ้า
เรื่องการแปรยติของสสก็จะมีนะฮะ
ครับ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมีการแปรยตินะฮะเพื่อเอาเงินไปเนี่ยแล้วก็ไปพอกเพื่อไปทำโครงการอะไรต่างๆแล้วไปมีผลประโยชน์ทางตรงหรือทางอ้อมเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยซึ่งเดิมไม่มีสภาพบังคับ
อืม ครับ อืม ครับ
ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็จะมีสภาพบังคับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าใครเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะมีส่วนได้เสียในงบประมาณเนี่ยถ้าถูกตรวจสอบนะฮะศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ครับครับ
นะ และพ้นจากตำแหน่ง
อืม
รวมทั้งเรียกเงินคืนรวมทั้งดอกเบี้ยด้วย
ครับ
อันนี้ก็เป็นกลไกมาตรการต่างๆที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ
ถ้า
และที่สำคัญนะฮะก็คือประชาชน
ครับ เชิญครับอาจารย์ อืม
คือถ้าประชาชนเนี่ยร่วมเป็นหูเป็นตาตรวจสอบนะฮะการทุจริตต่างๆเนี่ยก็จะมีคนคอยดูฉะนั้นในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยก็จะบัญญัติให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะ
อืม เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้ด้วย
ถูกต้องฮะแล้วก็ชี้เบาะแสการทุจริตนะ
ครับ
และจะมีกฎหมายคุ้มครองด้วยนะฮะประชาชนซึ่งชี้เบาะแสในการทุจริตฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ในเรื่องการปราบปรามหรือขจัดการทุจริตเนี่ยไม่ว่าในภาคในภาครัฐหรือการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นบทบัญญัติที่มีความสำคัญในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ ถ้าจะบอกว่าในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเรื่องของการปราบปรามหรือป้องกันการทุจริตเนี่ยจะเข้มงวดมากกว่าอดีตที่ผ่านมามากมาย ก็คงไม่ผิดอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เน้นเรื่องการให้ประชาชน
อืม
นะมามีส่วนร่วมนะฮะแล้วยังกำหนดให้เป็นหน้าที่ของประชาชนด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ต้องมีหน้าที่เนี่ยที่จะช่วยกันนะฮะในการแก้ไขเรื่องการทุจริตต่างๆเนี่ยครับ
ครับ ครับ อาจารย์ศุภชัยครับ ถ้าจะมองในภาพของเรื่องของการปฏิรูป ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็พูดถึงให้ความสำคัญกับเรื่องการปฏิรูปค่อนข้างจะเยอะพอสมควร มีประเด็นไหนยังไงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุ-ป้องกันการทุจริตหรือการแก้ไขยังไงที่น่าสนใจบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้บัญญัติ เรื่องที่ไม่เคยบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆนะครับ
ครับ
เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ
อืม ครับ
นะครับในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย ต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่ายุทธศาสตร์ชาติที่เราบัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบห้า เนี่ย เอ่อเราบัญญัติไว้ว่ายุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจะเป็นกำหนดเป้าหมาย ในการที่จะพัฒนาประเทศ
เดินไปทางนี้
เดินไปทางนี้นะครับแล้วก็เราก็เขียนไว้ด้วยว่าต้องเป็นไปตามหลักของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ แผนพัฒนาต่างๆ ตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าเราไปดูแผนของกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ย
ครับ
กระทรวงทบวงกรมต่างๆก็จะมีแผนพัฒนาของตัวเอง
อืม
แผนสิบปีแผนสิบห้าปีแผนยี่สิบปีแต่ถ้าไปไปดูเนี่ยจะพบว่าแผนต่างๆเนี่ยก็คือต่างกระทรวงต่างกรมต่างก็ทำขึ้นมาแต่ไม่มี
ครับ ทิศทางอาจจะไม่ตรงกัน
ทิศทางอาจจะไม่ตรงกันคือไม่ได้เดินไปสู่เป้าหมายเดียวกัน
อืมครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยเราก็เลยกำหนดให้มียุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจะเป็นเป้าหมายในการพัฒนาแล้วก็เป็นกรอบให้แผนพัฒนาต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นไปตามตัวยุทธศาสตร์ชาติ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจะไม่ได้หมายถึง รายละเอียด ที่ลงไปยุบยิบยุบยิบไม่ใช่
ครับ
แต่จะเป็นเป้าหมายของการพัฒนาเพื่อที่จะให้แผนพัฒนาต่างๆเนี่ยอยู่ภายใต้กรอบอันเดียวกัน
อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าตัวยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย ตอนตอนที่ทำยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจะต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วม
อืมครับ
ในการที่จะแสดงความคิดเห็นเพราะความตั้งใจของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยอยากเห็นยุทธศาสตร์ชาติที่เป็นยุทธศาสตร์ชาติที่ประชาชนรู้สึกว่าเป็นยุทธศาสตร์ของเขา
อืม ครับครับ
นะครับ แล้วก็ ถ้าดูในตัวร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเขียนเอาไว้ไว้ชัดนะครับว่า เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้ ภายในสามเดือนภายในสี่เดือนนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยจะต้องมีการออกกฎหมายว่าด้วย
ครับ
ยุทธศาสตร์ชาติ
ต้องชัดแล้ว ต้องทราบทั้งหมดแล้วอืม
ต้องชัดนะฮะ คือกฎหมายเนี่ยมันจะกำหนดขั้นตอนวิธีการระยะเวลานะอย่างเช่นขั้นตอนวิธีการระยะเวลาก็อย่างเช่นระยะเวลาว่ายุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจะเป็นกี่ปี
ครับ ครับ
ยี่สิบปียี่สิบห้าปีสามสิบปีก็ก็แล้วแต่กฎหมายจะกำหนดออกมา
ครับ
แล้วก็ขั้นตอนก็คือในการทำยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยต้องทำยังไงบ้างแต่ที่แน่ๆต้องเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดก็คือประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย ถามว่า ยุทธศาสตร์ชาติจะ กลายเป็น เอกสารที่เขียนไว้เฉยๆหรือเปล่า
แล้วไม่สนไม่มีใครสนใจอืม
ครับคำตอบก็คือไม่ใช่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในมาตราที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองเนี่ยก็ยังเขียนเอาไว้ชัดนะครับว่าเมื่อคณะรัฐมนตรีเนี่ย บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยภายในสิบห้าวันเนี่ย
ครับ
ต้อง ทำแผนบริหารราชการแผ่นดินและก็แผนบริหารราชการแผ่นดินนั้นเนี่ยต้องสอดคล้องกับ หน้าที่ของรัฐแนวนโยบายของรัฐและยุทธศาสตร์ชาติ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่รัฐบาลที่ เอ่อเข้ามาบริหารประเทศเขาจะต้องทำแผนและแผนตัวนี้จะต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ
อืมครับ
และยังกำกับไว้อีกขั้นหนึ่งก็คือว่า ในการเสนองบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ย ตัวงบประมาณรายจ่ายเนี่ยก็จะต้องสอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ชาติแนวนโยบายของรัฐหน้าที่ของรัฐ
ครับ
และยังต้อง แสดง ที่มาของแหล่งรายได้ ว่าถ้าจะทำตรงนั้นให้สำเร็จรายได้จะเอามาจากไหนประชาชนจะได้รู้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาบริหารประเทศว่าตกลงแล้วเราจะต้องเป็นเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอีกสักเท่าไหร่
อืม ครับ เพื่อสร้างโครงการที่รัฐบาลบอกว่าอยากจะทำ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็คือตัว เป้าหมายที่เป็นกรอบใหญ่
ครับ
นะครับแต่ว่าถัดลงมาจากนั้นเนี่ย
ครับ
การที่จะเดินหน้าให้ไปถึงเป้าหมายปลายทางที่กำหนดไว้เนี่ย ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับ
ครับ
การเตรียมความพร้อมตัวนี้เนี่ยก็คือการปฏิรูป
อืม
ประเทศเราก็เลยมีหมวดที่สิบหกว่าด้วยการปฏิรูปประเทศในหมวดที่สิบหกเนี่ยก็จะมีมาตราอยู่ทั้งหมดเนี่ยห้ามาตรา
ครับ
มาตราแรกเนี่ยนะฮะจริงๆอยากชวนให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย อ่านอ่านยุทธอ่านตัวรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งซึ่งจริงๆก็ไปดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์พิมพ์ภาษาไทยนะครับว่ากรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญอืม ครับ ครับ เดี๋ยวขึ้นมา
และและเดี๋ยวก็จะพาไปที่ตัวเว็บไซต์แล้วก็
แล้วเดี๋ยวไปดูดูไปพร้อมๆกันว่าแต่ละมาตราเป็นยังไงครับ
ไปดาวน์โหลดได้ใช่ครับคือตรงนั้นเนี่ยอย่างใน หมวดที่ว่าด้วยการปฏิรูปเนี่ยมามาตราแรกคือมาตราสองร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ย
ครับ
จะเขียนว่าเป้าหมายในการปฏิรูปนี่คืออะไรก็จะเขียนว่าปฏิรูปแล้วเนี่ยเราอยากเห็นประเทศได้อะไร
อืม
สังคมได้อะไรและประชาชนได้อะไรจริงๆหลักใหญ่ๆเนี่ยในแง่ของประเทศเนี่ยเราก็อยากเห็นประเทศเนี่ยพัฒนาอย่างมีดุลยภาพ
ครับ
ในเรื่องของวัตถุและจิตใจถามว่าสังคมอะไรจะได้อะไรเราก็อยากเห็นสังคมที่ที่ปรองดองที่สามัคคีที่ไม่มีความเหลื่อมล้ำประชาชนจะได้อะไรเราจริงๆเราอยากเห็นประชาชนที่เป็นเป็นพลเมือง
อืม ครับ
ที่มีความรู้สึกรักและก็ห่วงใยใน บ้านเมืองนะครับซึ่งก็แปลว่าตรงนี้จะกลับไปที่เรื่องหน้าที่ของประชาชน
ครับ อืม
นะครับซึ่งอันนี้ก็เสริมที่ท่านอาจารย์ประพันธ์พูดเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยว่าในหน้าที่ประชาชนข้อหนึ่งซึ่งไม่เคยเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับไหนเนี่ยก็คือหน้าที่ในการที่จะต้องไม่สนับสนุนการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ครับ อืมครับ
แล้วก็ มาตราสองห้าเจ็ดเนี่ยจะพูดถึงเป้าหมาย เสร็จแล้วพอสองห้าแปดนี่อยากชวนให้ประชาชนได้ได้ติดตามดูเพราะสอง
ดูไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ สองห้าแปดเนี่ย จะพูดไว้ว่าในการปฏิรูปเนี่ยอย่างน้อยจะต้องครอบคลุมประเด็นทั้งหมดเนี่ยเจ็ดประเด็น
ครับ
และในเจ็ดด้านนะในเจ็ดด้านเนี่ยก็ยังแยกย่อยออกไปอีกนะอย่างอย่างเช่นด้านแรกเนี่ยคือการปฏิรูปด้านการเมือง
อืม ครับ
เราก็จะเขียนเอาไว้นะในการปฏิรูปด้านการเมืองเนี่ยจะต้องครอบคลุมอะไรบ้าง
อืม
นะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะอันนี้จะไปเสริมท่านอาจารย์ประพันธ์อย่างเช่นพรรคการเมืองเนี่ยเราอยากเห็นพรรคการเมือง
ครับ
ที่เป็นสถาบันทางการเมืองพรรคการเมืองที่สมาชิกพรรคการเมืองเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะบริหารจัดการพรรคการเมืองไม่ใช่พรรคการเมืองของนายทุนพรรค
อืม อืมครับ
นี่นี่เพราะบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญในมาตราอื่นเนี่ยจะสอดคล้องกันนะครับว่าอย่างเช่นเวลาที่จะ การบริหารจัดการพรรคการเมืองจะต้องทำยังไงในรัฐธรรมนูญนี้ก็จะเขียนเอาไว้นะครับแต่ว่าเป้าหมายปลายทางคืออยากเห็นพรรคการเมืองที่เป็นสถาบันทางการเมืองของของประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรค
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็อยากเห็นประชาชนที่ เป็นถ้าพูดภาษาอังกฤษคือเป็น active citizen เป็นประชาชนที่
มีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมนะครับ
อืม อืม
ก็อันนี้ก็คือด้านด้านการเมืองนะครับแล้วก็
ครับ
ถัดจากด้านการเมืองเนี่ยก็เป็นด้านของการบริหารราชการแผ่นดิน ในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์ประพันธ์พูดไว้เนี่ยเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการปฏิรูปการจัดซื้อจัดจ้างเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่
ครับ เรื่องใหญ่มาก
นะครับแต่ก็มีมีเรื่องอื่นอีกนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของข้อมูลข่าวสาร
ครับ
เรื่องของข้อมูลข่าวสารเนี่ยในร่างรัฐธรรมนูญก็เขียนชัดว่า จะต้องให้มีการบูรณาการกันระหว่างข้อมูลข่าวสารทั้งหลายทั้งปวงของหน่วยงานของรัฐครับอันนี้สองด้านนะฮะด้านการเมืองด้านการบริหารราชการแผ่นดินนะครับและยังมี
อ่า อีกหลายด้าน
อีกหลายด้านนะ
เดี๋ยวจะคุยกันเบรกหน้า เพราะว่าเบรกนี้ขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมครับ
ได้ครับ
ช่วงหน้าอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณศุภชัยบอกไว้ว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจรวมถึงของอาจารย์ประพันธ์ก็มีเรื่องที่น่าสนใจเรื่องของระบบการเลือกตั้งในรายละเอียดต่างๆ อย่าพลาดนะครับ ขอพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ
ที่ผ่านมาประเทศไทยของเราประสบปัญหาต่างๆมากมาย เช่น เรื่องทุจริต ความเหลื่อมล้ำ ความไม่ยุติธรรม ทำให้ประเทศของเราเดินหน้าไม่ได้สักที จึงจำเป็นต้องมีการปฏิรูปเพื่อให้ประเทศมีความสงบสุข สังคมมีความยุติธรรม ไม่มีความเหลื่อมล้ำ และประชาชนมีความกินดีอยู่ดี ซึ่งจะต้องปฏิรูปในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านกระบวนการยุติธรรม ต้องมีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน ในทุกๆขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม ปฏิรูปตำรวจในเรื่องหน้าที่และอำนาจ และการแต่งตั้งโยกย้ายให้เป็นธรรม ปรับปรุงกระบวนการสอบสวนคดีอาญา ให้มีการถ่วงดุลระหว่างพนักงานสอบสวน กับพนักงานอัยการ การสอบสวนต้องใช้นิติวิทยาศาสตร์มากกว่าหนึ่งหน่วยงาน เพื่อเป็นทางเลือกในการพิสูจน์ข้อเท็จจริง ด้านการศึกษา ต้องพัฒนาเด็กเล็กก่อนเข้ารับการศึกษา ปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนทุกระดับ พัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพครู และดำเนินการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือการศึกษาภายในหนึ่งปี ด้านการเมือง มีกลไกให้พรรคการเมืองเป็นสถาบันของประชาชน และพรรคการเมืองต้องรับผิดชอบนโยบายที่ประกาศ หากนโยบายนั้นทำให้ประเทศเสียหาย ด้านการบริหารราชการ นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ปรับปรุงและพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพ มีมาตรการคุ้มครองป้องกันบุคลากรภาครัฐ จากการใช้อำนาจโดยไม่เป็นธรรมของผู้บังคับบัญชา ด้านกฎหมาย พัฒนากฎหมายไทยให้สอดคล้องกับหลักสากล ปฏิรูประบบการเรียนการสอนวิชากฎหมาย เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงมากขึ้น ด้านเศรษฐกิจ เสริมสร้างความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ ปรับปรุงระบบภาษีอากรให้มีความเป็นธรรม และลดความเหลื่อมล้ำ สร้างกลไกเพื่อส่งเสริมสหกรณ์และผู้ประกอบการแต่ละขนาด ส่งเสริมการประกอบวิสาหกิจเพื่อสังคม และวิสาหกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านสาธารณสุข ปรับปรุงหลักประกันสุขภาพ และจัดให้มีระบบการแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว และปฏิรูปด้านอื่นๆ เช่น กระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม จัดการทรัพยากรน้ำให้มีประสิทธิภาพ โดยรัฐธรรมนูญกำหนดให้ต้องปฏิรูปในทุกๆด้านทันที มีการรายงานผลเป็นระยะ และเมื่อครบ ห้า ปี ต้องมีผลงานให้เห็นเป็นรูปธรรม
กลับมาช่วงที่สองของรายการนะครับยังพูดคุยค้างกันอยู่มีหลายเรื่องที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของระบบการเลือกตั้งอาจารย์ประพันธ์ครับในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการปรับปรุงระบบการเลือกตั้งอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังในรายละเอียดสักนิดนึงครับ
ก็ในส่วนระบบการเลือกตั้งสสนี่ก็มีการปรับปรุงหรือปฏิรูปในส่วนนี้เหมือนกันนะนะฮะก็คือในระบบของการเลือกตั้งสสเนี่ยเราจะใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวนะฮะ
ครับ ครับ
คือระบบนี้เนี่ยเราต้องการจะให้คะแนนทุกคะแนนที่ประชาชนออกมาเลือกสส มีความหมายไม่ถูกทิ้งเสียเปล่า
ครับ
นะที่ว่าไม่ถูกทิ้งเสียเปล่าเนี่ยเราลองนึกถึงว่าตอนที่เราไปเลือกสสเขตที่ผ่านมา
ครับ
หรือว่าไปเลือกสส ก่อนที่มีการใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยซึ่งเป็นการเลือกสสเขตอย่างเดียว
ครับ
เวลาเราไปเลือกแล้วเนี่ยเราสมมติเราไปเลือกในก ในกได้ที่หนึ่งในกก็เป็นสสเขต
ใช่ครับ
แต่ว่าเราเลือกในกในกไม่ได้ที่หนึ่งนะฮะปรากฏคะแนนที่เราเลือกในกเนี่ยเหมือนกับถูกทิ้งเสียไปหมดเลย
จบเลย
ครับ
ไม่ได้เอาไปใช้อะไรต่อแล้ว
ไม่ได้เอามาใช้อะไรที่จะมาเป็นประโยชน์เลย
ครับ
ในระบบนี้เนี่ยทุกคะแนนที่ประชาชนลงให้ในการเลือกสสเขตเนี่ยจะมีความหมาย
ถึงแม้ว่าคนที่เราเลือกจะไม่ได้เป็นสสก็ตาม
ถูกต้องฮะคือในระบบของการเลือกตั้งสสแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
เราจะใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวนะฮะคือประชาชนเนี่ยไปเลือกสสเขต
ครับ
นะซึ่งตอนนี้ ระบบการเลือกตั้งสสของเราเนี่ยยังใช้เขตเดียวเบอร์เดียว
ครับ
นะฮะมีสสทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยคน เป็นสสแบบแบ่งเขตสามร้อยห้าสิบคน
ครับ
และเป็นสสบัญชีรายชื่อเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบคน
หนึ่งร้อยห้าสิบคน
ในการเลือกเนี่ยเลือกเป็นแบบเขตเดียวเบอร์เดียวเหมือนเดิมนะที่เราเคยเลือกกันมา
ครับ เหมือนที่เราคุ้นเคยกัน
อ่าถูกต้องแล้วก็พรรคการเมืองเนี่ยยังเป็นผู้ส่งสมัครสสเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะฉะนั้นระบบเลือกการเลือกสสในส่วนของการส่งสมัครสสอะไรต่างๆเขตเดียวเบอร์เดียวยังเหมือนเดิมนะแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือว่า
ครับ
ในการลงคะแนนเนี่ยลงคะแนนโดยเลือกสสเขตใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวนะฮะแล้วประชาชนเนี่ยนะฮะถ้าเกิดไปเลือกสมมติว่าเลือกในก
ครับ ครับ
ในกได้ที่หนึ่งในเขตนั้นในกเป็นสสเขต
เป็นสส อืม
ในกไม่ได้ที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
คะแนนไม่สูญเปล่าเอาไปรวมเป็นคะแนนของพรรค แล้วทุกคะแนนที่ลงให้ผู้สมัครนะฮะในเขตนั้นไม่ว่าจะเป็นคนแพ้หรือคนชนะหรือไม่เนี่ย
อืม
เอาไปรวมเป็นคะแนนของพรรคทั้งหมด
อืมครับ
ฉะนั้นโดยระบบนี้เนี่ยนะฮะคะแนนจะไม่สูญเปล่านะฮะแล้วจะทำให้พรรคการเมืองเนี่ยต้องพยายามที่ว่าจะคัดคนที่ลงสมัครสสเขตให้ดี
เพราะว่าคะแนนมีผลมารวมที่พรรคอีกอืม
นะ เพราะ ถูกถูกต้องฮะเพราะว่า ถ้าเราส่งพรรคส่งสสเขตที่ประชาชนไม่นิยมหรือเกิดมีประวัติที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออะไรทั้งหลายแหล่นะ
ครับ
จะจะเป็นแบบเก่าไม่ได้ที่มีเคยมีการพูดกันบอกว่าโอ้ยเราพรรคเราคะแนนเสียงดีส่งเสาไฟฟ้าลงก็ได้
<laughs> ครับ
ต่อไปนี่ไม่ได้เพราะถ้าเกิดพรรคไปส่งคนที่ว่าประชาชนเขาบอกเอ๊ะมีปัญหานะฮะประชาชนไม่เลือก
ครับ อืม ครับ ครับ
พอไม่เลือกสสเขตแล้วพรรคไม่ได้คะแนนด้วย
อืม
ส่วนคนที่สมัครสสเขตเองก็ต้องเลือกดูพรรคที่มีนโยบายดีนะฮะหรือว่าประชาชนเห็นว่าพรรคนี้เนี่ยสามารถที่จะไปทำนโยบายและช่วยเหลือประชาชนได้ฉะนั้นทั้งผู้สมัครก็ดีพรรคก็ดีเนี่ยต้องเกื้อหนุนกันในระบบเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
และที่มีข้อดีอย่างนึงก็คือว่า ทำให้ลดการสับสนของประชาชนในการลงคะแนนไปมากเลย
ครับ
ในการเลือกตั้งสสเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยนะ มีบัตรเสียของสสเขตเนี่ยเสียถึงสองล้านกว่าใบ
สองล้านกว่าใบ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มาใช้สิทธิ์ออกเสียง
เพราะคนสับสน
เพราะคนสับสนนะเพราะว่าบางบางคนเนี่ยไปเลือกนะฮะสสเขตปรากฏพรรคไม่ได้ส่งสสในเขตนั้น
อา
บางคนไปเลือกสสบัญชีรายชื่อปรากฏว่าไม่มีฮะเขาส่งแต่สสเขตอย่างเดียวคน
ครับ มันก็เป็นบัตรเสียไปหมด
ก็กลายเป็นบัตรเสียไปหมดประชาชนก็เกิดความสับสนในระบบใหม่เนี่ยถามว่าประชาชนจะลงคะแนนง่ายไหม
ครับ อืม
ก็ประชาชนก็ดูว่าในเขตของตัวเองเนี่ยนะฮะเขตเดียวเบอร์เดียวเราชอบในกอไหม
อืม
ถ้าเราชอบในกอในกออยู่พรรคอะไร
ครับ
ในกออยู่พรรค A พรรค A เนี่ยนโยบายดีไหม
อืม
เราดูประกอบกัน
ครับ
นะฮะถ้าเลือกในกอซึ่งสังกัดพรรค A สมมติว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะถ้าได้ที่หนึ่งนะฮะในกอก็ได้เป็นสสเขตและทุกคะแนนก็จะไปรวมของพรรคเหมือนเดิมนะฮะ
ก็เป็นสส อืมครับครับ
เนี่ยในระบบนี้เนี่ยก็คิดว่าจะทำให้ประชาชนลดความสับสนลงได้นะฮะและที่สำคัญเนี่ย
อืมครับ
การบริหารจัดการอะไรต่างๆก็ง่ายฮะ
ครับ
เพราะว่าพิมพ์บัตรเลือกตั้งชุดเดียวใช่ไหม
อืม
เวลานับคะแนนก็นับคะแนนกระดานเดียว
จบเลย
จบเลยฮะ
ไม่ต้องสับสน ไม่ต้องวุ่นวาย
ไม่ต้องเสียเวลาเยอะแล้วก็กรรมการประจำหน่วยก็สามารถลดลงได้เพราะว่านับคะแนนกระดานเดียว
ครับ
ในระบบนี้เนี่ยจะลดงบประมาณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งไปอย่างน้อยสุดสองถึงสามร้อย
อืม
ล้านบาทที่เป็นเงินภาษีของประชาชนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็คิดว่าในระบบที่มีการปรับปรุงเรื่องการเลือกตั้งสสแบบใบเดียวเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ที่ว่าลดความสับสนนะฮะ ก็คิดว่าและทุกคะแนนของประชาชนลงมีความหมาย
มีความหมายอืม
รวมทั้ง กรณีที่ประชาชนเนี่ยไปลงคะแนนแล้วเนี่ยนะและผู้สมัครทั้งหมดนะในเขตนั้นเนี่ย คะแนนไม่มากกว่าคะแนนที่เขาเรียกว่าโหวตโนเนี่ยนะคือไม่ประสงค์ลงคะแนนเนี่ยยังไม่ได้สสนะ
อืม ครับ เลือกใหม่
ครับแต่เดิมเนี่ยถ้ามีผู้สมัครสสเนี่ยเกินกว่าหนึ่งคนนะใครได้ที่หนึ่งได้เป็นสสเลยนะ
ครับ ใช่ ๆ
แต่ในระบบนี้เนี่ยคะแนนที่ประชาชนลงให้เนี่ยมีความหมาย
อืม
มีความหมายแม้กระทั่งว่าถ้าประชาชนเนี่ยนะลงว่าไม่ประสงค์ลงคะแนนนะฮะและชนะ
เยอะกว่า
จะมากกว่าเยอะกว่าผู้สมัครสสในเขตนั้นเนี่ยนะ
อืม ไม่ได้เป็นนะ
ไม่ได้เป็นสสคนที่ได้คะแนนที่หนึ่งยังไม่ได้เป็นสสคะแนนของประชาชนมีความหมาย
อืม ครับ ครับ
และผู้สมัครที่ลงในเขตนั้นเนี่ยลงไม่ได้นะฮะ
อืม
ต้องส่งคนอื่นมาสมัครอันนี้ก็จะเป็นระบบที่ทำให้ประชาชนเสียงของประชาชนมีความหมายนะฮะ
อืม ครับครับ
และในการคำนวณสส แบบ บัญชีรายชื่อเนี่ยนะฮะอันนี้ท่านไม่ต้องกังวลเพราะกกต.เขาจะคำนวณให้นะว่าคะแนนของพรรคเนี่ยนะที่ได้มาเนี่ยจะได้สส
ครับ เป็นสัดส่วนเท่าไร
เป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะฮะอย่างเช่นสมมติว่า
อืม
มีประชาชนมาลงคะแนนรวมทุกๆพรรคเลยสามสิบล้านเสียงเนี่ย
อา ครับ
แล้วปรากฏว่ามีพรรคกเนี่ยมีคะแนนที่ประชาชนลงให้สิบห้าล้านเสียงเนี่ย
ครับ
อย่างนี้เนี่ยเขาก็จะมีสสที่พรรคควรจะได้เนี่ยเท่าไหร่ฮะสิบห้าจากสามสิบล้านก็คือสองร้อยห้าสิบคนใช่ไหม
สครึ่งหนึ่งอืม ครับครับ
ถ้าเกิดพรรคนี้เนี่ยไปส่งลงสสเขตแล้วได้สองร้อยคน
อืม
เขาก็จะรับการ
ก็ลดทอนลงมาอืม
เขาจะได้จัดสรรสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
เพิ่มขึ้นอีกนะเอาสองร้อยห้าสิบลบสองร้อยก็คือได้ห้าสิบคน
อืม ครับ
ฉะนั้นระบบนี้เนี่ยคะแนนเสียงที่ประชาชนลงให้สสเนี่ยนะฮะก็จะสะท้อนกับจำนวนสสที่พรรคนั้นจะได้นะอันนี้ก็
อืมครับ
จะทำให้เราได้ทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อครับ
ครับ ครับ ผมขยับไปที่อาจารย์ศุภชัย เมื่อกี้เราคุยกันค้างเรื่องการปฏิรูป
ครับ
ยังมีอีกหลายหัวข้อที่ยัง ที่ยังอาจารย์ศุภชัยยังไม่ได้ให้ฟังเลย ครับ
ครับก็มีอีกอย่างที่เรียนนะครับว่ามีอยู่เจ็ดด้านนะครับเมื่อกี้เพิ่งเรียนไปสองด้านนะครับด้านอื่นผมจะขออนุญาตหยิบบางประเด็นนะอย่างเรื่องด้านกฎหมายเนี่ย
ครับ สองด้านครับ ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ด้านกฎหมาย มีอยู่ทั้งหมดสี่ สี่ สี่ประเด็นแต่เรื่องหนึ่งที่
ครับ
คิดว่าสำคัญและกรทก็มองเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือว่า เรากำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยว่าจะให้มีกลไกในการที่จะช่วยเหลือประชาชน
ครับ
เวลาที่ประชาชนเนี่ยจะเสนอกฎหมาย
อืม
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเขียนไว้ว่าถ้าประชาชนจำนวนเท่านั้นเท่านี้มีสิทธิ์ที่จะเสนอกฎหมายได้แต่ถ้าไม่มีกลไกช่วยเหลือในการที่จะยกร่างกฎหมายมันลำบากยากเหลือเกิน
ครับ มันลำบากมันยากเหลือเกิน อืม
เราก็เลยเขียนตรงนี้เอาไว้นะครับเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ท่านอาจารย์ประพันธ์พูดไปแล้วนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยคือ ทุกคนอยากรู้ว่าเวลาตัวเองต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ครับ
มันใช้เวลาสักเท่าไหร่
อืม
นะครับในในทุกหน่วยงานตตั้งแต่ตำรวจ
เริ่มต้นเลยอืม
นะฮะอัยการศาลในนี้ก็จะเขียนเอาไว้นะครับว่าในทุกขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมต้องกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน
ครับ อืม
ว่าจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือ
ครับ
เราเขียนเอาไว้ใน มาตราสองห้าแปดเนี่ยว่า ต้องมีการมีดุลยภาพระหว่างตำรวจกับอัยการ
ครับ
นะเราไม่อยากเห็นคดีสิ้นสุดเพราะหมดเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์เราเขียนไว้ว่าการสอบสวนสืบสวนเนี่ยต้องอิงนิติวิทยาศาสตร์และก็ต้องมีหน่วยงานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ที่เป็นอิสระมากกว่าหนึ่งหน่วยงาน
มากกว่า หนึ่ง หน่วยงานด้วย
ครับแล้วประชาชนจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับอันนี้อันนี้ก็คิดว่า
อืมครับ
จริงๆแล้วสิ่งที่กรทอยากเห็นคืออยากเห็นกระบวนการยุติธรรมที่มีระยะเวลาที่จับต้องได้และกระบวนและกระบวนการยุติธรรมที่อิงฐานทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ประชาชนมีสิทธิ์เลือกได้ด้วยนะครับ
มีสิทธิ์เลือกด้วย อืม
อีกเรื่องหนึ่งถัดจากเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็คือเรื่องของการศึกษา
ครับ
ผมขออนุญาต ย้ำนิดหนึ่งนะครับว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ย ซึ่งเป็นมาตราสองร้อยห้าสิบแปดจจานเนี่ย เราจะเขียนเอาไว้ เติมไปจากมาตราห้าสิบสี่คือในนี้เนี่ยจะเขียนว่า
ครับ
เด็กเล็กเด็กเล็กก็คือว่า จริงๆมันจะไปสัมพันธ์กันมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะคุ้มครองสิทธิ์ตั้งแต่มารดาระหว่างคลอด แล้วก็หลังคลอดนะครับแล้วก็พอเติบโตขึ้นมา
ครับ
อายุได้ประมาณสักขวบขวบครึ่งเนี่ยเวลาที่จะ ปกติแล้วก็ไปอยู่ศูนย์เด็กเล็ก
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งก็ก็เลี้ยงกันไป
ตามประสา
ศูนย์เลี้ยงเด็กแต่ตอนนี้เราต้องการทำตรงนี้ให้เป็นระบบ
ครับ อืม
และอีกอีกนิดประเด็นหนึ่งนะฮะซึ่ง
ครับ
อยากจะไฮไลท์ก็คือ เรายังเขียนเรื่องของสาธารณสุขเพิ่มเติมไว้
ครับ
ก็คือ สิ่งที่กรทอยากเห็นเนี่ยในระยะเวลาสั้นๆห้าปีเนี่ยก็คืออยากเห็น เวชศาสตร์ครอบครัวก็แปลว่าจะมีหมอประจำ
อืม
ครอบครัวประจำบ้านปืระจำ
อ ม
ถ้าเราทำอย่างนั้นได้คือจะกระทรวงสาธารณสุขได้เริ่มตรงนี้มาพอสมควรแต่ ถ้ากำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเราแน่ใจได้ว่าสิ่งที่ กระทรวงสาธารณสุขได้เริ่มไว้เนี่ยมันจะเป็นจริงและประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยก็จะมีเหมือนหมอประจำตัว
อืม ครับ
ก็แปลว่าไม่ต้องวิ่งเข้าโรงพยาบาลกันทุกครั้งอันนี้คือสิ่งที่เป็นเป็นจริงๆก็เหมือนเป็นความฝันเล็กๆที่เราอยากเห็นคือสรุปแล้วก็คืออยากเห็นถ้าเป็นอย่างนี้ได้คนไทยก็จะมีสุขภาพดี
อืมครับ ครับ
ได้รับการอบรมพัฒนาการศึกษาที่ดีถ้ามีเรื่องมีราวขึ้นมาเข้าไปในกระบวนการยุติธรรมก็เป็นกระบวนการยุติธรรมที่อยู่บนฐานของวิทยาศาสตร์และรู้ว่าเมื่อไหร่จะ
ศึกษา อืม อืม จะเริ่มจะจบตรงไหนยังไง
จะเริ่มจะจบตรงไหนก็จะรู้หมดนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่อยากเห็น
ครับ
การเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายก็มีกลไกที่จะช่วยเหลือเขาในการที่จะดูแลตรงนี้และทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ
จะมาพร้อมกับระบบราชการที่ดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่เรามุ่งหวังครับ
ครับ ครับ สุดท้ายด้วยเวลาสั้นๆครับ อยากให้ทั้งสองท่านฝากถึงประชาชน บางคนยังมีความรู้สึกว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องประชามติมันยังเป็นเรื่องไกลตัวแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใกล้มาก อยากให้ทั้งสองท่านฝากสักนิดหนึ่งอาจารย์ประพันธ์ครับเชิญครับ
คืออยากจะเรียนอย่างนี้ว่าปัญหาประเทศชาติที่ผ่านมาเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องการทุจริตไม่ว่าจะทางราชการก็ดีในการเลือกตั้งในการมีการซื้อเสียงไงเนี่ยถ้าเราไม่สามารถแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้เนี่ยประเทศเราจะมีประสบปัญหาชะงักอย่างมาก
ครับ ครับ
ระบบที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาในส่วนนี้โดยประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
ครับ
แล้วในระบบการเลือกตั้งเนี่ยบัตรใบเดียวเนี่ยเสียงของประชาชนมีความหมายและสามารถที่จะตัดสินได้ได้ทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
ก็คิดว่าจะเป็นระบบที่ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงนะฮะ
ครับ
และถ้าเกิดประชาชนลงคะแนนเนี่ยนะไม่ประสงค์ลงคะแนนมากกว่าคนได้ที่หนึ่งนะยังเป็นสสไม่ได้ครับ
อืม ครับผม ครับผมนายศุภชัยครับ เชิญครับทิ้งท้าย
ครับ ผมอยากเห็น การลงประชามติคราวนี้เป็นการลงประชามติโดยประชาชนเนี่ยเข้าใจเนื้อหาที่ถูกต้องของรัฐธรรมนูญ
ครับ
และการเข้าใจเนื้อหาที่ถูกต้องของรัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ไม่ใช่เข้าใจโดยไปฟังคนอื่นนะครับอยากจะให้ ไปดูเว็บไซต์ของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในนั้นเนี่ยมีเนื้อหาสาระต่างๆมากมาย
ครับ ครบถ้วน
ครับ คราวนี้เนี่ย เป็นการตัดสิน อนาคตของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับการตัดสินคราวนี้อยากให้เป็นการตัดสินโดยท่าน เข้าใจเนื้อหาที่ถูกต้อง
ครับ
ของรัฐธรรมนูญเสียเวลาสักนิดหนึ่งเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวและเพื่ออนาคตของประเทศไทยครับ
อนาคตประเทศ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือ 7 สิงหาประชามติร่วมใจนะครับ เราได้ฟังข้อมูลต่างๆ หลากหลายมากมาย เป็นประโยชน์และเชื่อว่าจะทำให้คุณผู้ชมได้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับ ผมและท่านวิทยากรทั้งสองท่านลาคุณผู้ชมไปพร้อมกัน สวัสดีครับ
มั่นคง กกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจ ประชาธิปไตย